8 ดาราคุณแม่ใกล้คลอด ยิ่งท้องโตก็ยิ่งสวย เริ่มกันที่แม่ดาเอ็นโดฟิน นับถอยหลังเตรียมตัวเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วล่ะครับ และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้โพสต์คลิปเฉลยเพศลูกในท้อง โดยให้น้องเดเมียน ลูกชายคนโตเป็นคนช่วยเฉลย โดยเอามือจุ่มสีฟ้าแล้วมาแปะบนหน้าท้องของคุณแม่ เป็นอันรู้กันว่าได้ลูกชายครับผม เจนนี่รัชนก คุณแม่คนสวย ที่ตอนนี้ก็นับถอยหลังรอเจอหน้าลูกสาวคนที่2แล้วล่ะครับ โดยแม่เจนนี่ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าท้องนี้ไม่ได้ไลฟ์สดบ่อย เพราะมีภาวะเลือดจางนะคะ เหนื่อยง่าย เป็นลมง่าย โดนแดดเกิน 10 นาที เป็นลมทุกที งงมาก จากคนแข็งแรงปกติชอบทำงาน พอมีอาการแบบนี้บอกเลยว่าน้อยมาก แต่เอาหน้าฮึบ เพื่อตัวน้อยในท้อง แม่สู้ค่ะ สู้ๆนะครับแม่เจนนี่ ปุ้มปุ้ยพันธิพาเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสองสุดแซ่บมากจริงๆ แถมยังดูคล่องตัว แข็งแรงและอารมณ์ดี แถมจัดเต็มในการแต่งตัวให้สนุก โชว์พุงคุณแม่แบบมันๆ เต็มไปด้วยความมั่นใจ แบบที่คุณแม่ยุคใหม่ควรจะเป็น คุณแม่ดูมีความสุขขนาดนี้ ลูกสาวออกมาต้องร่าเริงอย่างแน่นอน พราวฟ้ากรัญชิดาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้วล่ะครับ อีกไม่นานก็จะได้เห็นหน้าลูกน้อยในท้อง และล่าสุดพราวฟ้าและเสี่ยโบ๊ทก็ได้จัดงานเฉลยเพศลูกน้อยในท้อง โดยมีคนในครอบครัวเพื่อนสนิททั้งในวงการบันเทิงและเหล่าอินฟูคนดังมาร่วมงานอย่างคึกคัก ต้อนรับลูกสาวคนแรกของคุณแม่พราวฟ้าและเสี่ยโบ๊ท เมษากิติมาภรรยาคนสวยของหนุ่มนิวชยพล ที่ตอนนี้ท้องก็โตใกล้คลอดเต็มทีแล้วล่ะครับ โดยหนุ่มนิวยังบอกอีกว่าท้องนี้ภรรยาแพ้ท้องหนักมากต่างจากท้องแรก แต่คุณแม่ก็สู้สุดๆ เพราะมีกำลังใจที่ดีจากสามีและลูกชายสุดที่รักที่คอยดูแลไม่ห่าง และดูจะตื่นเต้นมากๆ ทั้งคุณพ่อและคุณลูกเลยล่ะครับ ตู่ปิยวดีมาลีนนท์คุณแม่ป้ายแดงที่กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก ที่ตอนนี้คุณพ่อมาวินก็ดูจะตื่นเต้นมากๆเลยแหละครับ นับถอยหลังอยากเจอหน้าลูกแล้ว และที่สำคัญต้องบอกเลยว่าคุณตู่นั้นเป็นคนท้องที่สวยสดใสมากๆเลยแหละครับ กวางช้องมาศอีกหนึ่งคุณแม่ป้ายแดง ที่ตอนนี้ท้องก็โตเตรียมนับถอยหลังเจอหน้าลูกชายคนแรกแล้วล่ะครับ และแน่นอนว่าทุกครั้งที่คุณแม่โพสต์ภาพอวดท้องโต ก็จะมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า คุณแม่สวยมากทำเอาคุณพ่อป้ายแดงต้องคอยดูแลไม่ห่างกันเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่เกี่ยวก้อยขวัญกวิน อีกหนึ่งคุณแม่ลูกสองที่ท้องโตใกล้คลอด แต่ความสวยนั้นไม่ลดลงเลย ดูเหมือนว่าจะสวยวันสวยคืน และยังดูคล่องตัวแข็งแรงอารมณ์ดี แถมคุณแม่ยังเสิร์ฟแฟชั่นสำหรับคนท้องแบบน่ารักเบาๆ ให้เหล่าบรรดาแม่ๆได้มีความสุขในช่วงตั้งครรภ์อีกด้วยล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ